สวัสดีครับทุกท่าน เดี๋ยวมาดูกันในข้อ 8 นะครับ ข้อนี้ก็เป็น fundamental problem เดี๋ยวจะมี 8 9 8 9 10 11 นะครับ เป็น fundamental problem ดูกันง่ายๆ ดูกันชิวๆนะครับ ดูกันง่ายๆ ดูกันชิวๆ ทุกท่านครับจงหาครับ determine ครับผม horizontal และ vertical components of reaction ที่ pin A นะครับ และก็ reaction on the beam at C ครับ พอเห็นจุดลักษณะอย่างนี้ เฮ้ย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 นะครับ ไอตัว CB เนี่ย ไอ CD เนี่ย เป็น two force member นี่ เพราะมีแรงกระทำกับเขาแค่ 2.1 และ 2 อ่ะ 1 และ 2 แต่พอไปดูคานนี่ก็เป็น T force member นะ แต่ไม่เอาแล้วนะครับ หาสามเหลี่ยมหามุมยากเหลือเกินนะครับ ก็จะใช้ลักษณะการทำคือ sigma moment เท่ากันมองออกไหมเป็น T force member มีแรงกระทำอยู่ 3 ตัวนะครับ แรงที่ pin A นะครับ แรงรับ pin A และก็แรงของตัว member CD และก็แรง 4 กิโลนิวตัน แต่ไม่เป็นไรฮะ เราจะทำแบบวิธีเดิมๆนะครับ วิธีเดิมๆ คนไหนจะทำแบบวิธีไหนก็สุดแล้วแต่นะครับ สุดแล้วแต่นะ คนไหนเก่งมอง T force member Two force member ก็ทำ แต่ผมขอนำเสนอวิธีไอตัวที่เป็น sigma M มีค่าเท่ากับ0 sigma F มีค่าเท่ากับ0นะครับผมในการวิเคราะห์เรื่องนี้ละกัน อันดับแรกเราก็ทำเป็น step ครับทุกท่านครับ คือการยกออกมาครับผม ยกออกมาเป็นเขียน free body diagram พอไปเขียน free body diagram เสร็จสรรพเราก็พยายามครับ พยายามใส่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรารู้นั้นเข้าไป อันดับแรกผมก็ใส่ไปเลยว่า เอาอันนี้อยู่จุด C นะ จุด C นะ จุด C อยู่ข้างล่างนะ มีแรงตัวหนึ่งกระทำครับ เป็นแรง F นะครับ CD FCD ประเด็นที่สำคัญก็คือและมุมของ FCD มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ คุณอย่าซี้ซั้วมาเขียนอย่างนี้นะ อย่าซี้ซั้วมาเขียนแค่ทิศทางแบบนี้ลูกศรแบบนี้ และก็ไม่มีมุมมาให้ ผมบอกว่ามันจะไปยากตรงไหนในสมัยก่อนที่ผมเรียนเรื่องสามเหลี่ยมมุมฉาก นอกจากจะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแล้วยังเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากหน้าจั่ว ด้านนี้ 1.5 เมตร ด้านนี้ 1.5 เมตร โอ้พระสงฆ์ฮะ โอ้พระสงฆ์จะก่อให้เกิดด้านนี้คือ 45 องศา และมุมนี้ก็ 45 องศา มุมนะครับ ไม่ใช่ด้านนะครับผม ก็เขียนออกมาเลยว่า 45 องศา เท่านั้นยังไม่พอ ก็ยังมี C ครับ มี 4 กิโลนิวตันนี้วิ่งลงมาตรงนี้ 4 กิโลนิวตัน หลังจากนั้นก็คงมีสิ่งหนึ่งที่บอกว่าก็คงมีระยะห่างละครับที่ต้องเขียนเข้าไปให้ครบคือ 1.5 เมตร และก็ 1.5 เมตรครับ 1.5 เมตร เท่านั้นยังไม่พอฮะ ที่ pin A จำได้ไหมฮะว่า พอเป็น pin support นั้น เฮ้ยมันหมุนได้ พอเป็น pin support ถ้าผู้มีเกียรติฮะ คานเนี่ยมันหมุนได้ถ้าเป็น pin support นะครับ เป็น pin support มันหมุนได้ แต่สิ่งที่ pin นั้นเขาพยายามสร้าง reaction force เกิดขึ้นที่ pin สร้าง reaction force ที่ support นั้น มันคือต่อต้านการเลื่อนที่ทั้งในแนวราบและในแนวดิ่ง พอต่อต้านการเคลื่อนที่ในแนวราบก็อาราธนาเข้ามาเลยครับขออนุญาตเขียนเป็น AX และก็เขียนขึ้นไปด้านบนเลยว่าเป็น AY เดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าเราสามารถหาคำตอบได้เนี่ยนะครับ มี3สมการ3ตัวแปรสบายสบายอันดับแรกน่าจะดูง่ายกว่าผมก็ขออนุญาตตั้งแกนอยู่ที่แกน AX AY แล้วกันแต่คนไหนไม่ชอบตั้งแกนก็ไม่เป็นไรนะฮะ แต่ก็คิดไว้ว่าผมจะ take moment ที่จุดนี้แหละครับ อันดับแรกเลยผมอยากหา FD จังเลยผมขออนุญาต take moment ที่จุด A เหตุผลง่ายๆที่ผม take moment ที่จุด A ก็เพราะมันมีแรงที่ผมไม่ทราบทั้งสองตัววิ่งก็หาจุด A ซึ่ง AX กับ AY จะไม่ก่อให้เกิดโมเมนต์อยู่บริเวณจุด A นะครับและก็เป็น pin support ด้วยไม่มีโมเมนต์ นะครับไอตัว support ไม่สร้างโมเมนต์ต่อต้านการเคลื่อนที่ขึ้นมา เอาละครับผมก็เลยบอกว่าโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาเป็นโมเมนต์รอบจุด A ให้ทวนเข็มเป็นบวกมีค่าเท่ากันกับ0เมื่อมีค่าเท่ากันกับ0มีตัวไหนบ้างที่ทวนเข็มนะครับและให้ทวนเข็มเป็นบวกขออนุญาตย้ายตัว F ตัวนี้ออกมาเนื่องจากจะขอแตกแรงสักเล็กน้อยนะครับแตกแรงสักเล็กน้อยเป็นแนวราบกับเป็นแนวดิ่งนะครับเป็นแนวราบกับเป็นแนวดิ่งโอเคเนาะไอ้จุดนี้มันอยู่ตรงกลางกันพอดีนะครับทุกท่านครับมองรูปดีๆนะจุดมันอยู่ตรงกลางกันพอดีนะครับก็แรงตัวนี้ก็เข้าไปตรงกลางพอดีนะครับกระทำกับ จุด C อยู่กลางคานพอดี และแตกออกมาครับว่าเป็น F ครับ เป็น FCD นะครับ FCD sin 45 และก็แตกลงมาในแนวราบนะครับก็เป็น FCD cos 45 เดี๋ยวผมก็เขียนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะลบ ทุกท่านครับก็เลยไปกันต่อเลยครับว่าไอ้โมเมนต์ที่เกิดขึ้นนั้นให้ทิศทวนเข็มเป็นบวกก็มีแค่ FCD sin 45 เท่านั้นที่ทำให้เกิดการทวนเข็ม ส่วน 4 กิโลนิวตันนั้นที่ห่างจากจุด A ถึง 3 เมตรก็ให้เกิดการหมุนในลักษณะตามเข็ม เลยขออนุญาตเขียนไปเลยครับว่าไอ้ FCD ครับ sin 45 ทำให้ห่างจากจุด A นั้นคือ 1.5 เมตร ไปลบกับ 4 ครับกิโลนิวตันและก็ห่างจากจุด A คือ 3 มีค่าเท่ากันกับ 0 โอ้โหง่ายกันไปใหญ่เลยย้ายข้างออกมาเสร็จสับ FCD มีค่าเท่ากันกับครับ 11.31 ครับกิโลนิวตัน 11.31 กิโลนิวตัน เท่านั้นไม่พอฮะ เมื่อคิดออกมาเสร็จสับและเขียน support ออกมาเรียบร้อยแล้วก็มีปัญหาแล้วครับ ก็อยากได้เหลือเกินได้อยากได้ AX กับอยากได้ AY เอวังระบการราชนีแหละครับอะไรจะง่ายถึงขนาดนี้ นะครับ ก็ให้ฝั่งนี้เป็นบวกซิกมา fx มีค่าเท่ากันกับ0น่ะก็สมดุลน่ะ เพราะซิกมา fx มีค่าเท่ากันกับ0มีตัวไหนบ้างที่ไปทางทิศทาง x ก็มี ax นะครับ และก็มีกับ fcd sin 45 แล้วก็เลยได้ว่า ดังนั้นไอตัว ax นั้นลบไอบวกบวกบวกกับ fcd ครับ FCD ไม่ใช่ sin นะ cos เนาะมันเท่ากันนะครับผมเลยติดนะครับ cos 45 ไอ้ FCD ตัวนี้ cos กับ sin เท่ากันผมขออภัยทีนะผมเลยหลุดออกไปนะครับ หลุดหลายอันอยู่หรอกนะครับ 11.31 กิโลนิวตัน แล้วก็ไป cos กับ 45 ขออนุญาตเขียนใกล้มุมใช้ cos ไกลมุมใช้ sin จะได้เอาเป็น step step ไปจะได้ไม่ลืมนะครับ ก็ได้ออกมาว่า AX นั้นมีค่าเท่ากันกับลบ8กิโลนิวตัน ลบ8กิโลนิวตันครับ แสดงว่าไอ้ตัวที่เราคิดออกมานั้นเขียนใน Free Body Diagram แท้จริงแล้ว ไอ้ตัว AX นั้นมันไม่ได้ชี้ไปทางขวามือ แต่กลับกลายเป็น 8 กิโลนิวตันนั้น ที่ชี้ไปครับผมครับองคตครับ ไปทางซ้ายมือครับ ไปทางซ้ายมือ อีกตัวหนึ่งที่เราอยากรู้จักนั้น อยากรู้จักนัก อยากรู้จักหนา คงไม่พ้นไอ้ตัว AY ละครับว่ามีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ คำถามคือ AY มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็คงของเคยทำกันไปมาจนบ่อยแล้ว ก็ เขียนขึ้นไปฮะว่าชี้ขึ้นเป็นบวกซิกมา f sub y มีค่าเท่ากันกับ 0 AY มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ครับ ก็ชี้ขึ้นก็มีทั้งหมดทั้ง AY และก็มี FCD sin 45 ส่วนชี้ลงมีตัวเดียวคือ 4 กิโลนิวตัน ทุกท่านครับ เลขกลายเป็น AY ไปบวกกับ 11.31 เพิ่งหามาได้ และก็ sin 45 นะครับ องศา และก็ไปลบกับ 4 กิโลนิวตัน มีค่าเท่ากันกับ 0 สมดุลมีค่าเท่ากันกับ 0 พอสมดุลออกมาเสร็จสับทุกท่านจะได้ว่า AY และมีค่าเท่ากับลบ 4 กิโลนิวตัน ไอ้ลบ 4 กิโลนิวตันก็มีค่าบอกว่า เอ้ย คุณนี่เขียนผิดนะเนี่ย แสดงว่าทิศทางจริงๆนั้นมันช่างตรงข้ามกับ Free Body Diagram มันก็เลยกลายเป็น 4 กิโลนิวตัน แต่มีทิศชี้ลง คำตอบของเราก็ออกมาเสร็จสับนะครับ ก็ FCD มีค่าเท่ากับเท่านี้ AX มีค่าเท่ากับ 8 กิโลนิวตัน AY เท่ากับ 4 กิโลนิวตัน ทิศทาง ก็ตามนะครับ ตามที่เราเขียนออกมา ไอตัว CD นั้นออกมาเป็นบวกก็แสดงว่าถูกต้องแล้วนะครับ ถูกต้องแล้ว ดันอยู่คานนะครับ ดันอยู่คาน เนาะโอเคครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ค่อยๆดูกันนะครับ ค่อยๆดูกันไปชัดๆ ค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆเนาะเรื่องนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ เรื่องนี้ก็สบายๆเดี๋ยวไปเจอกันข้อ 9 กันต่อนะครับสำหรับข้อ 8 นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ